สวัสดีครับ กลับมากับผม The Glory Game วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ tier list อาวุธใน Wild Hearts โดยจะเป็นความเห็นส่วนตัวผมจากการเล่นนะครับ ก่อนจะเริ่มนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง The Glory Game เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมขอเริ่มจากอาวุธที่เรามีมาตั้งแต่ต้นก่อนเลย อาวุธแรกนะครับ KARAKURI KATANA นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่สมดุลที่สุดในเกมก็ว่าได้ครับ เนื่องจากเป็นอาวุธที่มีความรวดเร็วในการโจมตี แล้วก็มีการโจมตีต่อเนื่องที่สร้าง damage ได้จำนวนมากนะครับ ผสมกับการโจมตีพิเศษที่ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก การ combo ก็เข้าใจง่ายนะ สามารถ combo ต่อได้โดยไม่ทิ้งช่วงนะครับ ข้อเสียของอาวุธนี้คือการโจมตีปกติเนี่ยมัน damage น้อยนะครับ ผมขอจัดให้ KARAKURI KATANA เนี่ยอยู่ใน tier A นะ เป็นอาวุธที่เล่นง่ายแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างเหมาะสมสำหรับอาวุธนี้มากๆเลย ต่อไปครับ NODACHI อาวุธนี้คือดาบใหญ่นะ การโจมตีเนี่ยสร้าง damage ได้รุนแรง ยิ่งเป็นการโจมตีพิเศษที่ชาร์จโจมตีก็ยิ่งแรงนะครับ ข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือการโจมตีเนี่ยมันช้านะครับ แล้วก็ยิ่งเวลาเราชาร์จโจมตีเนี่ยมันต้องใช้ช่วง แต่ว่ามันก็ยังดีที่เราสามารถเดินได้ด้วยนะครับ NODACHI เนี่ยผมจัดให้อยู่ใน tier B ต่อไปครับ MAUL อาวุธนี้เป็นอาวุธค้อนนะ โจมตีแรง แล้วก็ถ้าผสมกับการโจมตีพิเศษเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีที่กว้างขึ้นนะ เพราะว่าด้ามมันจะยืดออก การ combo การโจมตีกับการโจมตีพิเศษเนี่ยมันทำได้ไม่ยากครับ แล้วก็สร้าง damage ได้เยอะมากๆเลย ข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือการโจมตีช้านะครับ ช้ามากๆเลย การทำ combo เพื่อทำ damage สูงสุดเนี่ยมันก็ต้องใช้จังหวะกดซึ่งมันช้ามากๆ เราโจมตีแล้วก็กด โจมตีแล้วก็กด ซึ่งมันจะมันเป็นการโจมตีผสมระหว่างการโจมตีพิเศษเนี่ยแหละครับ มันจะมันจะยืดด้ามออก ซึ่งจริงๆแล้วมันใช้จังหวะแล้วมันก็ค่อนข้างช้า ทำให้เสียจังหวะในการโจมตี ถ้าเราไม่ได้คิดมาให้ดี โอเคครับ สำหรับอาวุธนี้เนี่ยผมขอจัดให้มันอยู่ในส่วนของ tier B นะ แต่ว่าผมขอให้มันอยู่ท้ายห้อง B เลย เป็นอาวุธที่ดีนะครับ แต่มันช้า มันช้ามากๆเลย Bladed WAGASA มันก็คืออาวุธล่มนั่นเองครับ ซึ่งโห อาวุธล่มเนี่ยเป็นอาวุธที่โจมตีได้ต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของมันเนี่ยเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว แถมเป็นอาวุธที่ parry ได้อีก ส่วนข้อเสียของอาวุธนี้มันคือโจมตีปกติถ้าเราไม่เก็บเกจเนี่ยมันจะเบามากๆ ส่วนการเก็บเกจเนี่ยมันก็ต้อง parry ซึ่งพูดตามตรงว่า parry เกมนี้มันก็ค่อนข้างยากครับ ซึ่งใครชอบอาวุธ parry แล้วก็ parry ได้เก่งเนี่ยคุณจะสนุกกับอาวุธนี้มากเลยเพราะมันเป็นอาวุธที่โจมตีได้แทบจะไม่ขาดช่วงเลยถ้าคุณ parry ได้ แล้วก็มันจะสร้าง damage ได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะคุณจะอยู่กลางอากาศหรือว่าอยู่บนพื้น แล้วมันก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วด้วย สำหรับผมนะอาวุธนี้เนี่ยจริงๆผมอยากให้มันอยู่ A นะครับ แต่ว่า มัน parry ค่อนข้างยากนะ ผมจึงจัดให้มันอยู่ใน tier B อ่าซึ่งผมก็จัดให้มันอยู่ในหัวห้องของ tier B ไปเลย ต่อไปครับ bow ครับ เป็นอาวุธโจมตีระยะไกลนะโจมตีได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็สามารถ stack damage แล้วก็ยิงธนู damage เพื่อระเบิด damage ที่ stack เนี่ยได้ด้วยนะ แล้วก็สร้าง damage ที่มันรุนแรงมากเลย แล้วก็การโจมตีพิเศษเนี่ยทำให้มันเล่นได้หลากหลายมากขึ้นมากกว่าธนูปกติ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือมันถ้าโดนประชิดตัวเนี่ยมันหนียากครับ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่สร้างความแปลกใจให้ผมมากเลย เป็นอาวุธที่จริงๆมันเล่นสนุกมากๆเลยนะครับ โดยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยโดยปกติเนี่ยผม ไม่ถนัดเล่นอาวุธระยะไกลกับเกมพวกล่า monster เลย แต่อาวุธนี้มันเป็นอาวุธที่ เล่นได้สนุกแล้วก็ combo สนุกด้วย แล้วก็ damage เนี่ยมันแรงแรงแบบแรงเลยแหละ โอเคครับ ด้วยความสนุกแล้วก็ damage ที่มันทำได้เนี่ยผมขอจัดให้มันอยู่ใน tier A ซึ่งผมให้อยู่หน้าสุดของ A เลย หัวหน้าห้อง A ไปเลย ถ้าเทียบกับดาบ KARAKURI KATANA เนี่ยมันเล่นสนุกกว่า แล้วก็ damage เนี่ยมันก็พอๆกัน ต่อไปครับ Clawblade มาถึงอาวุธยอดนิยมอันดับต้นๆของเกม Wild Hearts เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมนิยามว่าเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่สามมิติ มันเป็นอาวุธที่โจมตี combo กลางอากาศได้รวดเร็วแล้วก็หลบหลีกได้เร็วมากๆนะครับ แถมมันมีตะขอเชือกที่ถ้าเกี่ยวกับศัตรูไว้มันจะดึงเข้ามาแล้วก็โจมตีได้ combo ได้ต่อเนื่อง แถมมันหลบกลางอากาศได้คล่องแคล่วอีกต่างหาก ซึ่งข้อเสียของอาวุธนี้ครับมันเล่นค่อนข้างยากครับ ผมให้อาวุธนี้ครับอยู่ใน tier S ครับ โดยรวมเป็นอาวุธที่เล่นโคตรสนุกนะ damage ก็แรงนะ เมื่อจบ combo เนี่ยก็เท่อีกต่างหาก แล้วก็เป็นอาวุธที่ถ้าเล่นเก่งเล่นดีๆเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่โดน monster โจมตีเลยสักครั้งหนึ่งครับ เพราะมันเป็นอาวุธที่หลบหลีกได้ดี แล้วก็มันลอยกลางอากาศได้ด้วยครับ อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Cannon ปืนใหญ่ครับเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลนะทำ damage ได้เยอะนะครับ หากคุณมีพื้นที่มากพอนะ ข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือมันเคลื่อนไหวลำบากครับ แล้วก็โดนมาชิดตัวนี่แม่งหนีไม่ได้เลยครับ หนียากมากๆ ผมให้อาวุธนี้อยู่ใน tier C นะ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยสนุกเลยนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้พื้นที่ในการเล่นค่อนข้างมาก แล้วก็ damage เนี่ยมัน ทำได้ไม่จุใจเท่ากับพื้นที่ที่มันต้องใช้เล่นนะ ถ้าเทียบกับอาวุธอื่นแล้วนะมีอาวุธอื่นที่ใช้พื้นที่ได้น้อยกว่า แล้วก็ damage ได้แรงกว่าอีก ต่อไปครับ KARAKURI STAFF เป็นอาวุธที่โจมตีได้ต่อเนื่องแล้วก็ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ตามฟอร์มที่เปลี่ยนไป damage ตอนโจมตีพิเศษเนี่ยก็โคตรที่จะแรงเลยครับ ส่วนข้อเสียนะคือตอนโจมตีพิเศษเนี่ยมันจะช้าเอามากๆ ซึ่ง KARAKURI STAFF เนี่ยเป็นอาวุธที่ผมชอบและถนัดที่สุดในเกม เพราะส่วนตัวเนี่ยผมเล่น Monster Hunter เนี่ยผมเล่นพวก Charge Blade แล้วก็ Switch Axe ผมก็เลยถนัดในการเปลี่ยนฟอร์ม ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะเป็นอาวุธที่เล่นสนุกมากแล้วก็ มันเป็นการสลับฟอร์มการโจมตีไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเกจ เมื่อเราสลับฟอร์มแล้วก็กดให้ถูกถูกจังหวะเนี่ยมันก็จะสลับฟอร์มเพื่อที่จะโจมตีแล้วก็เก็บเกจไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละฟอร์มมันก็จะแตกต่างกันทั้งโจมตีช้าเร็วแทง แล้วก็โจมตีระยะไกล เป็นอาวุธที่ใช้งานได้หลากหลายครับ และไฮไลท์สำคัญเลยก็คืออาวุธนี้การโจมตีพิเศษ ถ้าเราเก็บเกจเต็มเนี่ย มันเป็น damage ที่แรงอันดับต้นๆของเกม Wild Hearts เลยก็ว่าได้ ผมจึงจัดให้อาวุธนี้มันอยู่ใน tier S นะครับ เป็นหัวหน้าห้อง tier S ไปเลย เอาละครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือ tier list อาวุธของผมนะครับในเกม Wild Hearts สำหรับใครครับที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ